ท่ามกลางกระแสโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ภาคเกษตรยังคงเป็นรากฐานที่มั่นคงของประเทศไทย โดยเฉพาะในภูมิภาคภาคกลาง ซึ่งอุดมด้วยทรัพยากรธรรมชาติ และความอุดมสมบูรณ์ จังหวัดเพชรบุรี หนึ่งในเมืองสำคัญของภูมิภาคนี้ ได้ก้าวสู่การพัฒนาภาคการเกษตรอย่างเป็นรูปธรรม ผ่านการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยี เข้ามามีบทบาทในการสร้างความมั่นคง และยั่งยืนให้กับเหล่าเกษตรกรและชุมชน สำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบุรีได้ริเริ่มแผนงานยุทธศาสตร์ ส่งเสริมการพัฒนาจังหวัด และกลุ่มจังหวัดแบบบูรณาการ การสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจ ด้วยการประยุกต์ใช้ข้อมูล เทคโนโลยี และนวัตกรรมในการพัฒนาภาคเกษตร ให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดยุคใหม่ สู่ความมั่งคั่ง ยั่งยืนด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยี เกษตรกรในพื้นที่ได้รับการส่งเสริมให้ปรับรูปแบบการผลิตอย่างครบวงจร ตั้งแต่ต้นทาง กลางทาง และปลายทาง โดยมุ่งเน้นความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ คุณภาพที่ได้มาตรฐาน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อให้สินค้าทางการเกษตรของจังหวัดสามารถแข่งขันได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศ กระบวนการผลิตเริ่มต้นที่ความเข้าใจในสิ่งแวดล้อม และความต้องการของผู้บริโภค โดยจังหวัดเพชรบุรีมุ่งสนับสนุนให้เกษตรกร ลด ละ เลิก การใช้สารเคมีและยาฆ่าแมลง มุ่งสู่การผลิตแบบเกษตรอินทรีย์ หรือเกษตรปลอดภัย มาตรฐานใหม่ที่จังหวัดตั้งเป้าให้เป็น วิถีเกษตรเพชรบุรี เพื่อความปลอดภัยของทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภค การใช้เทคโนโลยีการวางแผนการผลิตผ่านฐานข้อมูลเกษตร ช่วยให้เกษตรกรสามารถวิเคราะห์ความเหมาะสมของพื้นที่ และวางแผนการเพาะปลูกได้ตรงกับความต้องการของตลาด ลดความเสี่ยงจากการผลิตเกินความจำเป็น และราคาที่ตกต่ำ ไม่ใช่เพียงการผลิตเท่านั้นที่ได้รับการพัฒนา การแปรรูปสินค้าเกษตรก็เป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญที่ช่วยเพิ่มมูลค่า โดยการนำผลผลิตการเกษตรปลอดภัย มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น ผลไม้อบแห้ง น้ำผลไม้แปรรูป หรืออาหารพร้อมรับประทาน ซึ่งล้วนผ่านการควบคุมคุณภาพอย่างเข้มงวด การแปรรูปไม่เพียงช่วยลดปัญหาผลผลิตล้นตลาดเท่านั้น แต่ยังเปิดโอกาสใหม่ให้กับเหล่าเกษตรกรและผู้ประกอบการรายย่อย ในการเข้าสู่ห่วงโซ่มูลค่าเกษตร ที่มีศักยภาพสูง และพร้อมแข่งขันในตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เพชรบุรีตระหนักดีว่าช่องทางการตลาดคือหัวใจสำคัญของความยั่งยืนในภาคเกษตร ดังนั้นจังหวัดจึงได้จัดให้มีตลาดนัดเกษตรกรขึ้นทุกวันพฤหัสบดีเวลา 6 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ณ บริเวณสระน้ำสำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบุรี อำเภอเมืองเพชรบุรี เพื่อเปิดพื้นที่ให้เกษตรกรนำสินค้ามาจำหน่ายโดยตรงแก่ผู้บริโภค โดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง สินค้าที่จำหน่ายภายในตลาดต้องเป็นสินค้าคุณภาพ สะอาด ปลอดภัย และมีราคายุติธรรม ทำให้ผู้บริโภคเกิดความมั่นใจในสินค้า และหันมาอุดหนุนสินค้าท้องถิ่นมากยิ่งขึ้น
คนได้ใช้ของราคาย่อมเยา ปลอดภัยจากสารพิษ
อย่างเกษตรกรโดยตรงมาขายเอง ราคาก็ถูก
ถูกกว่า
ปลอดสารด้วย
ใช่พี่มันก็ดีเพราะมันก็ดีกับสุขภาพเราด้วย
เพราะที่นี่เป็นเกษตรกรที่แบบว่าเอามาเองแล้วก็ไม่มี พวกยาสารพิษอะไรลงไปอะไร
นอกจากตลาดนัดจะนำวัตถุดิบที่มีคุณภาพ ปลอดภัยไปสู่ผู้บริโภคแล้ว ตลาดนัดเกษตรกรจะเป็น outlet สำหรับผู้ผลิตหรือเกษตรกร เพิ่มช่องทางการจำหน่ายให้กับสินค้าที่มีความปลอดภัย รวมทั้งสร้างแรงจูงใจให้เกษตรกรผลิตสินค้าที่มีความปลอดภัยเพิ่มมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะเป็นการส่งเสริมสู่การปฏิบัติตลอดห่วงโซ่อาหารอีกด้วย
หน้าที่หลักของเกษตรส่งเสริมให้เกษตรกรผลิตสินค้า ทุกชนิดมีความปลอดภัยส่งต่อกับผู้บริโภคถ้าภาษาอังกฤษเรียกว่า from farm to table เพราะฉะนั้นสินค้าเกษตรปลอดภัยสิ่งที่ยึดหลักก็คือไปตลาดของเกษตรกรผู้ผลิตจริงๆนั้นก็คือทุกสิ่งปลอดภัยตั้งแต่ผู้ผลิตและผู้บริโภค มันเชิญชวนไม่มีติตลาดไม่ตีของการส่งเสริมเกษตรไม่ตีการบริโภคก็ทุกอย่างก็คือภาคเกษตรกรรับประโยชน์ ไม่ว่าเชิงสุขภาพเชิงรายได้
โครงการนี้ไม่เพียงช่วยเพิ่มรายได้ให้กับเหล่าเกษตรกรเท่านั้น แต่ยังเป็นพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากของจังหวัดเพชรบุรี ให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืน เมื่อผู้ผลิตเข้มแข็ง ผู้บริโภคมั่นใจ และตลาดเกิดความสมดุล เราจึงได้เห็นภาพของเกษตรมั่นคง ชุมชนมั่งคั่ง ประเทศมั่นคงอย่างแท้จริง